ผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะฮะวันนี้อยู่กันในเกม Back Alley Monster นะครับผมก็ มาลุยกันต่อนะครับในโหมดเนื้อเรื่องกันซึ่งผมเองก็ได้จับ Thunder มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ได้ Pokemon เข้าใหม่นะครับ <laughs> มาใหม่ในทีมนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยก็จะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ถือว่า โอเคใครก็ไม่รู้ครับแอดเพื่อนหมดนะผมอะ เดี๋ยวก่อนนะมีกิจกรรม Lucky A คืออะไรวะ หมายถึงอะไรอะ อ๋อโอ้เป็นกิจเติมปะ1,408หรอ ต้องเติมใช่ไหม เดี๋ยวรับของก่อนวันนี้เพิ่งจะล็อกอินเนี่ย โอเคผมได้สโนแลกมาเว้ย โอ้ยตัวนี้เจ๋งอะครับ โอเคต้อนรับสโนแลก <laughs> คาบีคาบีโอเคไหม เดี๋ยวขอรับของก่อน ไม่ได้เล่นไปวันหนึ่งนะ พอดีว่าติดธุระ โอเคอาจจะช้านิดนึง อันนี้ผมว่าผมน่าจะเก็บไม่ทันแน่เลยว่ะ เหลือแค่วิกเดียว พยายามเต็มที่แล้ว ไม่น่าจะถึง130เคมอ yes sir ไป quest โอเค ก่อนไลน์กิฟต์ครับ เดี๋ยวขอดูตัวละครหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาฟูจิกิโซนะครับออกนะ แล้วผมก็จะเอาคาบิกอนมาผมบอกเลยว่าคาบิกอนนี่ เจ๋งกว่าเยอะนะครับผมก็จะเหลือแค่ คาเมลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวปั้นก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า อ๋อไม่มีนะไอ้นั่นเลยอะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เราก็ได้ทันเดอร์มาในทีม พลังจะหายไป 5,000 เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมได้คืนละ วายอยู่ ไอดอล โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ ไปลุยในเรื่องกันต่อนะครับ ไหนก่อนเอาทันเดอร์ก่อนเอาทันเดอร์ก่อนทำ3โอเค แล้วค่อยลงสโนแลกสโนแลกหมดแล้วใช่ไหม ก็จุดยอดไปลุยกันกับบินกลับก่อนนะครับ บินกลับบินกลับบินกลับ เข้าในเรื่องกันต่อเลย เดี๋ยวก่อน เมื่อวานนะมันเฉาะมันค้างนะครับพอผมจะสู้แม่งค้างหมดเลยออก แล้วผมก็ไม่ได้เล่นต่อเลย โอ้โหแรงเว้ย ก็เรียกว่าปั้นตัวใหม่ ได้ทั้งแซปดอททั้งคาปิกอนนะ เรียบร้อยครับ โตไม่ดีครับผมฮิโนราชิภาค2เอ้ยล่าง2เฮ้ยตายแน่ๆนี่ Ancient Power โอ้ยโดนเลยครับเรียบร้อยครับโอ้ย วาคาชาโม โอ้แรงกันนะแค่ท่าพลิกธรรมดาเองอะ อ้าวลืมดู <laughs> ตัวเองตายหายเรียบร้อย ซุยคุนครับ Pokemon ในตำนาน2ตัวนะฮะตอนนี้ นี่จะไปจับเรจิล็อกอีกตัวหนึ่ง จริงๆมันทำได้ตั้งแต่วัน 2-3 วันแรกๆแล้วแหละถ้าเกิดใครเล่นตลอดนะอย่างผมเองผมไม่ได้เล่นตลอดผมเล่นแค่วันละครึ่งชั่วโมง 30-40 นาทีเอง เพราะว่าผมทำหลายเกมไง โอเคเรียบร้อยครับชนะไป อ่ะไปเลยสบายสบาย นี่อย่างเงี้ยอัพได้เลยนะ เลเวล6ไหนดูทันเดอร์ดิ skill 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 move learning move มีท่า fly นะครับ biology move นะครับ agility โหต้องเดี๋ยวรอเลเวลเลยอะต้องรอเลเวลขึ้นอ่ะไปลุยกันต่อนะ ลุยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใน map นี้มีอะไรให้จับบ้างอะเฮ้ยมีไอตัวนี้ด้วยนะ ไนเทลอาโรล่าไอ้ไนเทลเฉย Pokemon ไฟหมดเลยนะ ก็เท่ดีนะ แต่ว่า ยังไม่ใช่ตัวเราต้องการไป จัดมาจัดมา Show me your passport บอกว่า ขอบัตรผ่านด้วย เราเข้ามาถ้าเกิดเราไม่มีบัตรผ่านเราก็ต้องสู้กับมัน มันตีเราไม่โดนเว้ย โดนนี่ครับ อุ้ยโดนโอ้โหโดนไป2ดอก3ดอกอุ้ยอ่อนอ่อนครับเบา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 โดนครับ นี่ไง skill ยังกากอยู่นะฮะทั้งทันเดอร์ทั้งซุยคุนเลยนะครับ เฮ้ย ไอตัวร่าง2ของ มาฟ็อกซี่นี่ ผมจำชื่อไม่ได้ครับ ลาบอเอาดีโอ้โห แม่งใช้ skill หลับเรา นี่แม่งเจอกันเจอร่างใหญ่ผมหน่อยลิซาดอนผมเพิ่งเปลี่ยนร่างเมื่อ EP ก่อนๆเฮ้ยมีคน ฟอกกี้ที่ซาฟารีเหรอ เดี๋ยวผมใกล้จะปลดซาฟารีแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหตายล่วงไปเลย ไม่ดราก้อนบีส โอ้ไม่ตายครับงานเข้าแล้วโอ้โหโดนครับ ไม่เดี๋ยวใช้ Hidden Power Hidden Power ล่วงไปดิครับ อ้าวนี่ฮีทเหรอ นี่ฮีทใช้ดราก้อน อุ้ยโดนตบไปหนึ่งดอก โอรี่โอรี่ โอ โอโรเบอรี่ อะไร เฮ้ยแม่งเปลี่ยนตัวเฮ้ยบาคุกาเมส ออโรราบีม เฮ้ยลืมเปิดเลนแดนเอ้ยเรา ล็อกทอมอุ้ย เอาเวนกรรม speed ลดอีก speed ลด1 step นะฮะล็อกทอม เอาละครับฝนตกแล้ว เฮ้ยเบาเบาเบาเกิน แม่งเจอ Bubble Beam อู้ม เดี๋ยวรอท่าพวก Hydro Pump ก่อนแม่งตายเอ้ยโหติดแช่เอ้ยติดชาย โอ้โดนก่อนเลยครับ นี่อะ Bubble Beam เย้สุดยอดครับ แม่งเพิ่มพลังโจมตีทั้ง2 step เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวครับ คาเมล มาดิเท่ๆวอเตอร์เทิล อุ้ยโดนตบอีกแล้ว โดนตบโดนตบ Bubble Beam อุ้ยโดนอีกแล้วครับ บักเขาให้ครับเรียบร้อยโอ้ไม่ตายนะ เดี๋ยวไว้ทำเพื่อโอ้ยโดนกัดด้วยครับเฮ้ยตายเลยโอ้โหลืมดูเลือด อ๋อยังไม่ตายเหลือ2ขีด โอ้โหรอดว่ะได้3ดาวอุ้ย ฮะบวก2คืออะไรวะ อ๋อ level up เหรอ โอเค โอ้จัดสนอแหลกอย่างเดียวนี้ โอเคค่อยๆขึ้นทีนิดทีหน่อย <laughs> ไปลุยกันต่อครับ มาบู ด่านภูเขาไฟ ลงไฟฟ้าเราก็เคลียร์ไปแล้ว โอ้ยเลเวล37แล้วครับผม เอาเว้ยไปกันต่อนะครับ ไปลุยกัน โอ้ ไปครับ นี่ผ่านไปได้เฉยเลยเหรอ โอ้มันเลาะไปเรื่อยๆนะเนี่ย ขับจักรยานไป เท่มากเลย อ้าวถึงแล้วเหรอ มาหาพวกด็อกเตอร์ go to creator สู้ใช่ไหม fighting ที่ อ้าว โอเคมา อ้าวค้างแล้วเรียบร้อยเกม <laughs> ไอเข้ามาใหม่ครับสักครู่ สู้กับ ตัวนี้นะครับ โอเคหัวหน้ามานะน่าจะเป็นหัวหน้าของมัน เราเจอมันไปทุกที่ทุกทางเลยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็อุ้ยโอ้ กากะละอารูล่าเลยครับ ลวงเข้าหน้าไปนะครับ โจ้ย โอ้โหแทบตายครับแทบตาย super effective ด้วย เดี๋ยวต้องส่งซุยคุนมาเล่นหน่อยละ จะได้เปรียบกว่านะครับตรงนี้ โอ้โห ดู อะไรวะเนี่ยโอ้โหโดนเข้าหน้าบ้องหนึ่งครับ โอ้โหเจอ Rain Dance ไปเลยครับเปิด Rain Dance ก่อนเลยมา คือดอกเดียวร่วงแน่ๆมาตาผมละ Bubble Beam พอ skill ยังไม่มี Hydro Pump นะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง เอ้ยดารุมะนี่คิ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 ดารุมะ เฮ้ยไม่แรง โอ้โหหมดหลอดครับผมบอกแค่นี้เลย โอ้ย โอ้โหนิดเดียวครับ แม่งเอ้ยงานงอกแล้วตายเลยครับโดนหมัดไฟฟ้ามันไอ้นี่แม่งทำได้หลายธาตุมาก โอ้โห มาแซปดอท Ancient Power เอ้ยโดนก่อนเลยครับ โอ้โหล้นตำนานผมตีเขาหน้าไปดิ เอีย ล่วงครับผม โอ้โหร่างไม่กล้าอีกแล้วอ่ะ บางทีแม่งก็โกงผมเกิน AI โอ้โห ยังมีเมกาใช้ตัวโอ้โหโดน Ancient ครับงานเข้าแล้ว Water Gun ครับ ครึ่งหลอดถึงไหมโอ้โหถึงหลอด โอ้ยโดนครับ โอ้โห ขนาด not effective นะครับยังกระเด็นอ่ะบอกแค่นี้เลย ไอ้ผมจะเอ้ยผมเหลือ Pokemon 2ตัวเนี่ยอุ้ยลืม ไอ้ย่าลืมครับ เดี๋ยวก่อนลืม โอ้โห โดนอะไรบีมบีมสักอย่างหนึ่งโอ้โห แม่งเอ้ย Dragon Beast โดนครับ อ้าวงานงอกแล้วไม่ตายด้วยแถมครับเอ็นไอ้ Hidden Power ครับ โอเคชนะได้ครับชนะหัวหน้าแล้ว นี่มาสู้กันจนถึงภูเขาไฟเลยเนี่ย โอ้ได้500 EXP ก็ถือว่าเยอะนะ Claim Energy ครับ ผม claim Energy ก่อน เก็บไว้เยอะเก็บไว้เยอะ โอเคครับคุยกับนักวิทยาศาสตร์ครับ นักวิจัยดีกว่า ไป Check out Casey first ไปสู้เหรอ สู้กับคอตนี่เหรอ มาสู้อ่ะ มา คอตนี่ วินดี้ เอามาถึงก็พลังโจมตีรถก่อนเลยไอ้บ้าเอ้ยแม่ง buff แม่ง debuff ผมก่อนเลย ตั้งแต่หัววัน ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ คาเมลก็ไม่ได้เก่งนะ ไหน อ่ะมาโอ้ยตีม speed งานงอกแล้ว Rain Dance โอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลย จบแล้วชีวิตมาแล้วครับ Rain Dance มาแล้วแม่งเจอเดี๋ยวก่อน ตายซะ เรียบร้อย Rain Dance มาแล้ว damage ผมแรงขึ้นเยอะนะครับ โดนครับเลนแดนยังอยู่นะฮะ อีตายเลยอู้ อะไรเนี่ย โอ้เจอท่าเบ้าอีกเวรกรรมแม่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ตายโอ้ยตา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 ย Spark ไป Ancient Power โอ้โหล่วงไปเลยครับ2ดอกหงายเงิบ มา Water Gun โอ้โหตายตาย นี่แหละเข้าหน้าไปดิ โอ้โหยังเหลืออีก โอ้โหดู เองก็เกินไปทิศ เออ โอเคตายคู่เว้ย เพราะ damage สะท้อนกลับโอ้โหเจอ บุสตะ แรกเลยป่ะล่ะเร็วกว่าเว้ย โอ้โห เออ โอ้โหติดเผาไหม้อีกเวรกรรม ตาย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 แลกเลยดีกว่าจบไป เอ้าตายก่อนโถ่เอ้ย speed ช้าครับ มา พูเทล่าครับเอ้ยผมยังมีพูเทล่านี่หว่าผมลืม โดนครับผม โอ้โห เมกาเฮลกานะฮะตายแล้วโอ้โหโดนครับ Thunder Fang เข้าหัวไปดิ โอ้โหยังไม่ตายโอ้โห ตายเลยครับทีเดียว เอาละครับเหลือ Pokemon ตัวสุดท้ายของผมครับริซาดอน ดากอนบีสเร็วกว่าได้เปรียบเว้ยชนะก็คือเหลือตัวเดียวด้วยดาวเดียวเนี่ย น่าว่าเชียวเพราะตายเยอะมาก เฮ้ย ไป สู้อีกไหมยังสู้อีกเหรอ โอ้โห เดือดจริงๆครับ สู้รัวๆเลย โอ้โหโครแบทนะฮะ โครแบทต้องเจอ Thunder Shock โอ้ติด พิษปะเนี่ย โอเคผมใช้ท่า Ancient Power ดีกว่า ตายโดนดูดเลือดอีกแล้ว เข้าหน้าเข้าเบ้า โอ้ย Thunder ผมไม่ไหวแล้ว ผมเอาริซาดอนมาเล่นดีกว่า เราต้องประคองดาวไว้บ้างเนี่ย มาโอ้โหโดนตบครับ Flame Burst โอ้ตาย speed ช้าครับ สู้ไม่ไหว อุ้ยมาโดนอีกครับมานิวล่าเอ้ยโดนก่อน โอ้โห เอ้ย โอ้โหดอนผมไปแล้วหนึ่ง โอ้โหโอ้โห แซบดอท เออ โอ้โหอ่อนจัดอะบอกแค่นี้เลย อ่ะ เขาหน้าไปดิ เฮ้ย Metal Claw โดนแล้วครับ แล้วไม่ skill แม่ง super effective หมดเลยครับ ตาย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  โอ้โหแต่ละตัว โอ้ยโดน โอ้ยนิดเดียวครับ มา ยังไงก็ไม่รอด ก่อนที่จะไปก็ชุบเพื่อนก่อน มาซุยคุณ เจอกันท่ากัดเรียบร้อยครับชนะแล้ว โอ้ โห จอร์ด เมกาลิทรอนไว เกินไป โอ้โห ตายครับแบบนี้ เหลืออะไรอะครับ โอ้โห เฮ้ย เมกาลิซดอนไวเลยเหรอ เอาดีๆเหอะ จะตายหมดแล้วนี่ ไม่เหลือใครแล้ว ตาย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 สุยคุณ ไหนเอ้ย ซุยคุณ กับตัวนี้ อันนี้ยอมพีชีพเลยโหแม่งใช้ซันนี่เดย์แล้ว ตาย ทีเดียว เพราะคาเมลสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ skill แม่งโคตรแรงเลยว่ะ เอาแล้ว Rain Dance หายแล้วด้วยโถ โดนก่อนเลยครับ โอ้เผาไหม้อีกแม่งเอ้ย ไหวไหมเนาะ Bubble Beam ตายเรียบร้อย แลกวะล่ะ ผมแลกเลยแล้วกันเอาเวรกรรมแลกครับผมเรียบร้อยโอ้โห เอาตัวรอดไปได้ครับโอ้โหแม่งร่างเมก้าเลยอะโหดเกิน หมดยังเนี่ยทำไมมันสู้เยอะจังวะ <laughs> Inventory ครับ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ อ๋ออันนี้รวมได้ครับโอเค compile ก่อน compose ขออภัย โอ้โห ไหน แอมมูเซีย70ท่าลิกเฟนเคิร์ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวสู้อีกเหรอ โอ้โหสู้อย่างยาวนาน อ่ะโอเค เฮ้ย อ่ะต่อมาครับลุยกันต่อ ฮะเดี๋ยวก่อน โอ้โหมันให้สู้เรจิล็อกเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสู้กัน ในรอบถัดไปนะครับเดี๋ยวขอไปเก็บเวลก่อนนะฮะตอนนี้ดูดิตัวละครผมแม่งโคตรกากเลยอะ คือยังไม่เก่งอะนะครับเหลืออีกหน่อยนึง คือผมจะเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับที่มันเป็น Adventure Dynamic Adventure ตรงนี้นะครับซึ่งโหดาวบอกว่ากากมากนะครับผมต้องไปเล่นตรงนี้เคลียร์ให้จบก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยกันอีกทีนึงนะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมไปไล่เก็บดาวอะไรให้จบนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวไปจับต้องจับอยู่แล้วนะครับสำหรับเรจิล็อกเรานะฮะอ่ะโอเคก็ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปแนวนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ โอ้โหได้ท่าเพิ่มเติมมาใช่ไหม โอเคท่าหลับนะเมื่อกี้